สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระขุนแผนพรายเดี่ยว หลวงพ่อกวยชุดทินทโร วัดโกสิตาราม ตำบลบ้านขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท พระรุ่นนี้ได้สร้างในปีพุทธศักราชในราว 2500 เป็นต้นมา ในบล็อกของหินมีดโกน เรามาดูรายละเอียดของพระพิมพ์นี้ รุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่ของรูปแบบของพิมพ์พระ ด้านหน้า ด้านข้าง เราจะเห็นมิติของพระทั้งหมด ด้านบน ด้านใต้ฐาน และด้านหลังของพระ ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่ของบริเวณ ใบหน้าองค์โดยรวมทั้งหมด ให้เราสังเกตดีๆ ลักษณะใบหน้าจะเป็นลักษณะเหมือนรูปหัวใจ บนปลายด้านบน จะแหลมขึ้นไปเป็นมิติ เกือบจรดซุ้ม จะนูนเป็นสันเป็นสามเหลี่ยม เราจะเห็น โดยละเอียด และนุ่มนวลตา บริเวณด้านบนจนถึงด้านข้างจนถึงบริเวณลำคอ จะเว้านูนสูง เป็นมิติเป็นร่อง ด้านบนก็เช่นกัน จนถึงแก้มเป็นร่อง ระหว่างคอ จะเป็นร่อง สันเนินอก ที่ยกขึ้นมา จะนูน บริเวณหน้าอก จะนูนเป็นสามเหลี่ยม ร่องทั้งสองข้างร่องรักแร้ด้านใน เมื่อดูดีๆด้านขวาจะเว้าลึก เป็นแอ่งเนินขึ้นมาเล็กน้อยมากกว่าด้านซ้ายมือ ให้เราสังเกต ด้วยตาเปล่า เมื่อเอียงลงไป เราจะเห็นซอกรักแร้ด้านขวามือ หัวไหล่ ท่อนแขน ทิ้งทอดลงมา มือลักษณะ นิ้วโป้ง จะเปิด ส่วนด้านซ้าย เอวจะคอดเล็ก บริเวณหัวไหล่ แขนจะทอดลงมาที่บริเวณหัวเข่า บริเวณหัวเข่าไล่จนถึงหน้าแข้งจนถึงปลายขา จะอ่อนช้อยกระดกให้เราสังเกต จะกระดก เอียงลาด ร่องในการทับ ขัดสมาธิ จะเป็นร่องลึก ดูแล้วเป็นธรรมชาติ บริเวณหัวเข่า ด้านล่าง จะซุ้มเว้าลงไป ด้านล่าง จะเป็นแอ่ง จะไม่เสมอเรียบ เป็นแอ่ง บริเวณซุ้ม เริ่มจากด้านซ้ายมือ ลากขึ้นไปข้างบน ซุ้มบริเวณส่วนนี้ก่อนถึงบริเวณหัวไหล่ จะลึก จรดเหนือด้านบนประจบกัน ทอดลงมา เป็นเส้นสาย ดูเรียบเรียมประณีต เส้นลายกระหนกให้เราด้านขวาลองเอียงเล็กน้อยเราจะเห็นเป็นร่องน้ำต่างระดับกัน ร่องลายกระหนก จะพลิ้ว พลิ้วบนและพลิ้วล่าง ด้านล่าง และด้านบนจะพลิ้วประจบกัน บริเวณด้านข้าง ให้เราเอียงเล็กน้อยจากหน้าพระเอียงด้านซ้าย เราจะเห็น ในรูปแบบของบล็อกแม่พิมพ์ จะหยาบข้าง เมื่อเป็นเนื้อเกินในบล็อก จะมีการปาดตกแต่งส่วนนี้ ให้ดูสวยงาม ขององค์พระ ด้านขวา เริ่มจากด้านหน้าพระพลิกด้านขวามือด้านบน พระรุ่นนี้จะหนา อยู่ในบล็อก เมื่อส่วนเกิน จะมีการปาด ดูให้เรียบร้อย ลักษณะ ด้านข้างของบล็อกและด้านหลัง จะเป็นลักษณะนี้ เราสามารถทำความเข้าใจได้ในคลิปนี้ด้วยตัวเอง จะเป็นชั้น มีการปาดอย่างเห็นได้ชัด ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง พระจะมีงอบ้างหรือไม่งอบ้างแล้วแต่เนื้อที่กด บี้ลงไป เมื่อปั๊มหน้าพระด้านหลังจะขึ้นใช้นิ้วบี้กดลงไปจะเป็นรอยนิ้วมือ อ่อนช้อยและนุ่มนวลตา เนื้อหามวลสารจะเป็นผงพุทธคุณอิติเจประถมังตินิสิงเหมหาราชผงพุทธคุณ ดินเสกว่านเสกน้ำมันเสกแร่เสก ดินที่เป็นดินมงคลต่างๆนานาบางส่วน ว่านเกสรดอกไม้บางส่วน แร่อุกกาบาตเป็นบางส่วน ที่มีส่วนผสมจะมากหรือน้อย บางส่วนจะเห็นแร่เสกเป็นระยิบระยับขึ้นมาจากเนื้อผงพระ จุดดำๆเราจะเห็นเป็นราดำของไขว่านและไขดิน บางจุดก็เป็นราขาวขึ้น ให้เราสังเกต จะมากหรือน้อย แล้วแต่ ตามกาลเวลาของ ผสมสารระหว่างเวลาและ วัตถุดิบ จะออกดูเป็นธรรมชาติ และมีดินบางส่วนเป็นของกรุบ้านกลางที่แตกหักด้วย ด้านล่างของพระ เราจะเห็น ไขและลาดิน ลาว่าน พอเห็นได้ชัด เนื้อจะหนุบแน่น บางองค์มีการทา น้ำมัน เพื่อเป็นการรักษาผิวพระ บางองค์อาจจะไม่ได้ทาแล้วแต่จังหวะ พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างสูง หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ชีวิตที่ ผู้ที่สวมใส่ แคล้วคลาดกำบังกาย มีลาภ เนื้อพระจะอยู่ในยุคเดียวของเป็นพระปรางลีลา ปางส้มกอ มีอีกหลายพิมพ์ พระคาถาในการปลุกพระ อาราธนาพระเพียงตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยพระคาถา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรัมมามะอาอุนะสิวังพรัมมามะอาอุนะสิวังพรัมมามะอาอุ และอธิษฐาน ด้วยจิตที่มั่นคงระลึกถึงบารมีหลวงพ่อกวย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZYWOM ZYWOM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนนี้ทั้งหมด มีอีกหลายๆพิมพ์ มีอีกหลายๆรุ่นที่ได้ลงไว้ไม่ว่าจะเป็นสิงห์หลวงพ่อกวยก็ดี พระปกโพ ก็ดี พระสันก็ดี และพระเกจิอื่นๆที่ลงไว้ สวัสดีครับ